รถ SUV 5 ที่นั่งนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ ได้เป็นรถปี 2015 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ปี 15 แท้นะคะ เลขไมล์น้อยและดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Honda HRV นะคะ 1.8 EL Sunroof นะคะ ได้เป็นรถปี 2015 สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 515,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,000 กลางๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับดอกเบี้ยนะคะ ก็เริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวดุนนะคะ ก็จะพาเดินดูรายละเอียดกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยว่ารถเข้าใหม่นะคะ ก่อนล้างก่อนปรับสภาพก่อนนำมาตั้งขายเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ สำหรับตัว HRV คันนี้นะคะ ได้เป็นโมเดลปี 2015 นะคะ ด้านหน้าก็เป็นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้โครเมียม Honda ตรงกลางนั่นเองเนาะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียนนะคะ 4 ขอไข่ทอผู้เท่านะคะ 8782 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ สำหรับไฟด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ และไฟ daylight ที่เป็นหลอด LED นะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยเนาะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่าก็ได้มีการติดตั้งนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานเลยเนาะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อกันดีกว่านะคะสำหรับล้อของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับล้อแม็ก two-tone นะคะ ปัดหน้าเงาขอบ 17 นะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าของแท้เนี่ยที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาพร้อมกับรหัสยาง 21555R17 นั่นเองนะคะนี่แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซุ้มล้อเห็นไหมคะว่าซุ้มล้อนะคะโค้งๆเดิมๆเนาะอีกทุกตัวยังอยู่ครบเลยนะ มาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างนะคะ พับด้วยระบบไฟฟ้าและปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบสีดำนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีการตกแต่งไฟเลี้ยวนะคะ มาที่หูของกระจกมองข้างเนาะสำหรับตัวกระจกบานด้านหน้านะคะ ก็มีสัญลักษณ์ Honda นะคะ ติดไว้แบบนี้เนาะบ่งบอกว่ากระจกเนี่ยไม่เคยแตกนะคะ แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลยนะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป มีการติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้แล้วด้วยนะคะ ตรงรุ่นของเขาเลย ส่วนตัวกระจกด้านข้างทั้ง 4 บานนะคะ ก็เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ มาต่อกันที่มือเปิดด้านนอกนะคะ มือเปิดด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ จะเป็นแบบ Smart Entry นั่นเองนะคะอ่ะถอยหลังนะคะ ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบ สีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิม ไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด และตัวรถก็ไม่เคยผ่านการตัดต่อมาด้วยนะคะ ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 รองรับ E20 ด้วย ส่วนด้านบนหลังคานะคะ ก็จะมีในส่วนของครีบฉลาม มาพร้อมกับชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านท้าย มีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กระจกบานด้านท้ายก็ติดตั้งฟิล์มนะคะ ติดตั้งตัวไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับชุดโคมไฟท้ายนะคะ เขาใช้เป็นหลอด LED นะคะ มีทั้งไฟเบรกนะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอย รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมนะคะ เป็นรุ่นของเขานั่นก็คือ HRV นั่นเอง มีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ หรือว่ากล้องถอยเนี่ยติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย สำหรับตัวนี้นะคะ มีชุดแต่งนะคะสเกิร์ตเนาะสเกิร์ตด้านท้ายนะคะ ได้เป็นแบบท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าชุดแต่งเนี่ยเขาเลือกได้แบบค่อนข้างลงตัวนะคะ เพราะว่าสีของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเลยนะคะ ค่อนข้างดูสปอร์ตอ่ะพอเปิดมาภายในนะคะนี่เจ้าของคนเก่าก็ได้มีการติดตั้งพรมนะคะ เป็นพรมกระดุมนะสีเบจนะคะ ค่อนข้างตัดกับสีภายในที่เป็นสีดำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะสำหรับเก็บสัมภาระด้านท้ายนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเป็นอย่างมากเลย แต่ถ้าเก็บสัมภาระไม่พอนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยสามารถพับตรงนี้นะคะ พับไปเลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะคะ แบ่งเป็น 2 ท่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ยได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ อ่ะสำหรับตัวน็อตนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่าตัวน็อตเนี่ยเป็นสีดำสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวโครงสร้างเดิมนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะ แม้กระทั่งขอบยางของประตูด้านท้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลย แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ประตูด้านหลังเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็ไม่เคยนำไปทำสีมาด้วยนะคะอันนี้นะคะนุ่นก็พาเดินดูนะคะ รอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกัน แต่นุ่นให้ดูก่อนเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น 1.8 EL ตัวซันรูฟนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยติดตั้งหลังคาซันรูฟจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อ่ะมาต่อกันที่ประตูนะคะ อันนี้มือเปิดด้านนอกของเขาเป็น Smart Entry นะคะ ภายในนะคะ คุมโทนสีดำแบบนี้เลยนะอ่ะมาดูกันตั้งแต่แผงประตูด้านในก่อนเลย นี่มือเปิดด้านในทำมาจากโครเมียมนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน ที่พับหูกระจกมองข้าง ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้า ตัวล็อกกระจก central lock และกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับคู่หน้านั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างขวาของพวงมาลัยก่อนเนาะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่ม Econ Mode แล้วก็เป็นโหมดการลื่นไถลนั่นเองนะคะ สำหรับกุญแจนะคะนี่อันนี้หน้าตากุญแจเขานะคะ เป็นกุญแจรีโมท smart keyless นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Push Start เนาะเหยียบเบรกนะคะ ก็กดปุ่มทำการ start ได้เลย คันนี้นะคะได้พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Cruise Control และมี Paddle Shift นะคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังของพวงมาลัยเนาะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยได้เป็นแบบจอทัชสกรีนนะคะ ก็เป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นจอแสดงผลของกล้องมองหลังหรือว่ากล้องถอยนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้ง 3 ระดับเลย มองเห็นได้แบบชัดเจน แล้วก็เรียลไทม์เป็นอย่างมากเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยได้เป็นแบบแอร์ออโต้เลยนะคะ ก็คือปรับความเย็นนะคะ อัตโนมัติเลย แต่ถ้าไม่ทันใจแล้วก็สามารถปรับเองนะคะ ตามใจชอบได้ด้วยนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ก็ขับค่อนข้างง่าย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเลยอ่ะนุ่นลืมบอกนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2015 มาพร้อมกับเลขไมล์ 137,970 กิโล ซึ่งอันนี้ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ นะคะ ไม่ได้เขี่ยไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยนะคะ ไปต่อกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ซึ่งมือเปิดเนี่ยจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำเหมือนกับด้านหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ได้เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้นนะคะ นั่ง 3 คนได้แบบสบายๆเลยสำหรับเบาะนะคะ สามารถพับเอนนอนไปได้นะคะ ก็จะทำให้มีพื้นที่เก็บของด้านหลังมากกว่าเดิมนะคะด้านล่างก็มีพรมกระดุมปูให้แล้วทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีเบจเนาะส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นแบบโทนสีดำนะคะ สีเทาต้องขออภัยด้วยค่ะ เป็นโทนสีเทานะคะ มาพร้อมกับตัวนี่หลังคาซันรูฟนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ออกไปยื่นรับอากาศได้แบบสบายๆเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะมาเดี๋ยวเรานะคะก็ มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda ขนาด 1,800 ซีซีนะคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มและไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สอย่างแน่นอนนะคะตัวน็อตหัวน็อตนะคะสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์นะคะสำหรับคันด้านหน้านะคะเม็ดอาร์คที่คานอันนี้ก็คืออยู่ครบทุกจุดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวานะคะสภาพดีสมบูรณ์หัวน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาก็สีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ แผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าน็อตกิ๊บทุกตัวก็ยังอยู่ครบเลยสุดท้ายนะคะสติกเกอร์นะคะที่มาจากโรงงานเนาะแล้วก็สติกเกอร์สีนะคะก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ สำหรับตัวโครงสร้างนะคะบริษัทธอร์ออโต้เนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถนะคะจะต้องไม่มีการชนหนักนะคะไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ไม่มีพลิกคว่ำและที่สำคัญไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปนะคะของตัวรถได้ทุกคันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ SUV 5 ที่นั่งแบรนด์ Honda รถสีดำคันนี้นะคะ Honda HRV 1.8 EL Sunroof ได้เป็นรถปี 2015 กับราคาตั้งขายอยู่ที่ 515,000 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ 084 004 2099 นะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยดูจบแล้วนะคะนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ